สวัสดีครับ อัดไมค์ก่อน นะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราจบด้วย การปฏิบัติตน นะครับ การปฏิบัติตนตามหลักสุขาบัญญัติแห่งชาติสุขาบัญญัติก็คือข้อบัญญัติสิบประการเพื่อให้เยาวชนคนไทยประชาชนทั่วไปมีสุขภาพที่แข็งแรงทำอะไรสิบข้อเนี่ยเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง นะครับก็คือดูแลความสะอาดร่างกายตัวเอง เสื้อผ้าของใช้ในบ้านบ้านเรือน การกินการออกกำลังกายนะการทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสก็การช่วยเหลือชุมชนการอยู่ร่วมกับผู้อื่น มันเกี่ยวข้องกัน นะเพราะมันมีโรคมันมีทั้งสุขภาพมีทั้งร่างกายและจิตใจ นะครับ <coughs> เนี่ยก็มาสู่การป้องกันโรคโรคที่เราจะต้องเรียนรู้ในชีวิตประจำวันที่มันอยู่รอบๆตัวเรา โรคไข้เลือดออกเรียนไปแล้วไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่เรียนไปแล้วนะครับไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ พวกนี้เป็นเชื้อไวรัส นะเชื้อไวรัสที่สามารถทำให้ร่างกายเรามีความผิดปกติเกิดการเจ็บป่วย <coughs> ก็จะมาถึงโรคในช่องปากทำไมปาก มันมีโรคด้วยเหรอ มันมีโรคที่เกี่ยวกับช่องปากนะครับเช่นโรคฟันผุโรคปริทัน ปริทันก็จะเดี๋ยวอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวจะได้เรียนรู้กันนะเป็นโรคเกี่ยวกับเหงือกเหงือกเน่าเหงือกอักเสบเหงือกบวม เหงือกเป็นแผลเกิดจากอะไร นะ <coughs> อ่ะอวัยวะอวัยวะในช่องปากนะครับมีฟันฟันเอาไว้บดอาหารเคี้ยวอาหาร ถ้าไม่มีฟันพูดก็ไม่ชัดด้วยนะเพราะ ลมที่มันออกมาปะทะกับฟันเนี่ยมัน มันจะไม่เป็นตัวอักษร มันจะออกเสียงไม่ชัดพูดไม่ชัดอ่ะพูดไม่ชัดใช่ไหมครับ เหงือกเหงือกก็เป็นที่อยู่ของฟัน มันเป็นที่อยู่ของรากฟัน มันก็มีความสัมพันธ์สำคัญนะครับมันจะมีโรคเกี่ยวกับเหงือกโดยตรงโรคเกี่ยวกับฟัน ลิ้นนะลิ้นไว้คลุกเคล้าอาหารมีน้ำลาย นะ หน้าที่ ปากมีหน้าที่เคี้ยวอาหารช่วยให้พูดออกเสียงได้ชัดนะได้รับรสชาติของอาหารลิ้นรับรสชาตินะครับ การดูแลสุขภาพในช่องปาก ที่ไม่ถูกต้องจะทำให้เกิดโรคต่างๆดูแลไม่ถูกต้อง หรือไม่ดูแล นะครับ เอามาดูโรคแรกเลยนะครับโรค โรคในช่องปากก็คือโรคฟันผุสาเหตุ การแปรงฟันไม่ถูกวิธี เศษอาหารตกค้างอยู่ ก็คือแปรงฟันไม่ถูกวิธี นะครับ แปรงไม่ทั่วถึง แปรง ใช้เวลาน้อยเกินไป อย่างน้อยต้อง สองถึงสาม นาทีคำว่าแปรงให้ทั่วถึงก็คือต้องถึงข้างในนะครับด้านในฟันที่อยู่ด้านในทั้งสองข้างให้ทั่ว บางคนสีแต่ข้างหน้าอย่างเงี้ย แป๊บเดียวแล้วก็บ้วนน้ำทิ้ง นะ แต่ฟันที่อยู่ข้างในที่มันบดเคี้ยวอาหารโดยตรง ตรงนั้นแหละมันจะสะสมเศษอาหาร คราบไขมันให้ตกค้างอยู่ นี่เชื้อแบคทีเรีย สร้างกรดขึ้นมาทำลายตัวฟัน แบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากเนี่ย เป็นเชื้อโรค มีอยู่หลายร้อยชนิด อยู่ในปากเราเนี่ย เขาก็จะทำลายที่ฟันที่ เหงือก แบคทีเรียมันย่อยสลายเศษอาหารเกิดความเน่า เหม็นปากเหม็นถ้าไม่แปรงฟันเกิดจากพวกนี้แหละเชื้อแบคทีเรียนี่แหละ นะถ้าอยู่ในซากพืชซากสัตว์มันก็ย่อยสลายทำให้เน่า เหมือนกันมาอยู่ในปากเราเนี่ย นะมีละเกือบพันชนิดนะ หลายร้อยชนิดแล้วกันนะ <coughs> รอบตัวในตัวเราเองมันมีแต่เชื้อโรคนะครับร่างกายเรามันทำความรู้จักกันแล้วบางเชื้อโรคมันก็ไม่เป็นอันตรายมันก็อยู่ร่วมกับมนุษย์มันก็หลักการของวัคซีนเอาเชื้อโรคไปให้ร่างกายมันรู้จัก นะเพื่อให้ร่างกายเราปรับ ตัว กับเชื้อโรคเขาปรับตัวเขาหากันแล้วอยู่ด้วยกันได้ ในตัวเราแสดงว่ามีแต่เชื้อโรคมีไวรัส มีเชื้อแบคทีเรีย แบคทีเรียตัวนี้มันก็ทำลายที่บริเวณฟันเขาไม่ลงไปทำลายปอดเขาไม่ลงไปทำลายอวัยวะสำคัญเหมือนไวรัสโคโรนาโคโรนาสองพันสิบเก้าเนี่ย ไอ้ตัวนั้นมันไม่มาทำลายที่ฟันที่ปากเราหรอก แต่มันจะลงไปทำลายที่ระบบหายใจที่ปอดเป็นอวัยวะสำคัญ มันจึงมีความอันตรายไง แบคทีเรียพวกนี้มันไม่อันตรายแต่ถ้าปล่อยไปมันก็เป็นอันตรายโดยที่ไม่แปรงฟันไม่ดูแลรักษา นะครับ <coughs> สาเหตุเกิดจากการแปรงฟันสาเหตุหลักๆเลยนะฟันผุเนี่ย แปรงฟันไม่ถูกวิธีเศษอาหารตกค้างคือแปรงไม่ทั่วถึงแปรงไม่นานพอ นะครับ อันดับที่สองก็คือการรับประทานอาหารประเภทน้ำตาลอะไรที่มีรสหวานลูกอมลูกกวาด หวานจัด ช็อกโกแลตขนมสายไหมลูกอม ถ้าทานขนมพวกนี้เสร็จต้องแปรงฟันเลยจะดีที่สุดนะครับ น้ำตาลมันจะ เป็นอาหารที่แบคทีเรียมชอบเลยแหละนะครับเขาก็จะกัด ทำลายฟันของเรา อาหารประเภทไหนที่มันทำลาย ฟันหรือทำให้เกิดฟันผุมากที่สุดก็คือ อาหารที่มีรสหวานจัดนะครับเป็นประจำ <coughs> แล้วไม่แปรงฟันอันนั้นยิ่งหนักเลย ถ้าทานแล้วแปรงฟันให้สะอาด ก็ ก็ทานได้นะครับก็ ไม่เป็นไรแต่ต้องแปรงฟันให้สะอาดแค่นั้นเอง อาการเมื่อกี้สาเหตุหลักๆก็คือแปรงฟันไม่ทั่วถึงแปรงฟันไม่ถูกวิธี นะครับ แปรงให้ทั่วถึงใช้เวลา สองถึงสาม นาทีโน่นแปรงฟันน่ะนะครับทั้งด้านในด้านนอก แปรงให้ทั่วถึง บางคนแปรงแต่ข้างหน้าไงแต่ฟันที่อยู่ข้างในเนี่ยตัวที่เคี้ยวอาหารเนี่ย มันรับเศษอาหารเต็มๆ แล้วก็ สาเหตุอันดับที่สองก็คือการ รับประทานอาหาร ที่มีรสหวานจัด อาการเริ่มแรกของฟันผุนะ ฟันเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีดำไหมครับ เป็นมากๆฟันด้านในฟันกราม ที่อยู่ด้านในเลย โดยเฉพาะตามหลุมร่องฟัน นะครับ <coughs> ยังไม่มีอาการปวดหรอกระยะแรกนะยังไม่ปวด ระยะเริ่มแรกเลยแต่มันจะก็จะพัฒนามาเป็นระยะที่หนึ่ง เนื้อฟัน เปลี่ยนสีและเริ่มผุ เมื่อรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มที่เย็นๆ หรือหวาน จะทำให้เกิดการเสียวฟัน อืมเสียวฟัน มันจะเกิดบางทีมันจะเกิดตอนกินของเปรี้ยวๆเช่นกินมะม่วงกิน ผลไม้ที่มันมีรสเปรี้ยวๆเสร็จเออมันอาจจะดื่มน้ำเข้าไปมันอาจจะมีการเสียวฟันตามหลัง แต่เนี่ย อาหารเย็นรสเย็นเลย น้ำเย็นเลย นะครับ หรือหวาน ก็จะเสียวปกติเราจะไม่เสียวฟัน นอกจากจะกินผลไม้ที่มันมีรสเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ ระยะที่หนึ่ง มันมีระยะเริ่ม กับระยะที่หนึ่ง เริ่มเสียวฟันพูดง่ายๆกินอาหาร ดื่ม เครื่องดื่มที่เย็นๆและหวานเนี่ยจะเริ่มเสียวฟัน <coughs> ระยะที่สอง ฟันผุมากถึงขั้นเป็นโพรง ประสาทฟันใต้ฟันรากฟันมีเส้นประสาทนะครับ จะปวดมาก ตลอดเวลา ไม่สามารถอุดฟันได้ต้องถอน รักษา หรือรักษาคลองของรากฟันนะครับต้องถอนบางทีมันอุด มันอยู่ที่รากฟันแล้ว มันลงไปถึงรากฟันแล้วจากฟันเปลี่ยนสีเป็นสีดำเนี่ย มันลามไปถึงรากฟันมันอุดไม่อยู่ก็ต้องถอนทิ้ง ถอนแล้วเกิดไหมไม่เกิดนะครับฟันแท้แล้ว นะ ฟันกรามข้างขึ้นถ้าหลุดแล้วหลุดไปเลยเป็นฟันแท้แล้วตอนนี้พวกเราป ห้าเนี่ยส่วนใหญ่ ฟันแท้สามสิบสองซี่ขึ้นมาครบถ้าหลุดหลุดแล้วหลุดเลยหักแล้วหักเลยไม่เกิดใหม่เหมือนฟันน้ำนมที่มันหลุดไปแล้วมันฟันแท้ก็ขึ้นมาแทน นะครับ <coughs> อ่า โรคปริทันเดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้าหรือถ้าเปิดเทอมมาเปิดเรียนมาเรามาเรียนกันโรคปริทัน เกี่ยวกับโรคเหงือกอักเสบนะครับจบไว้ที่โรคฟันผุก่อนนะมี สาเหตุจากการแปรงฟันไม่ทั่วถึงแปรงฟันไม่ถูกวิธี เกิดจากการรับประทานอาหารที่มีรสหวานจัด สาเหตุของฟันผุ นะครับอาการก็จะมีระยะแรกฟันเปลี่ยนสี นะ เริ่มเป็นสีดำเหมือนฟันแมงที่เราเรียกกันนะนะครับก็มีระยะที่หนึ่งระยะที่สอง ระยะที่หนึ่งก็จะเริ่ม เอ่อ ไงอ่ะ เริ่มมีอาการเสียวฟันอ่ะ ทานอาหารน้ำเย็นมีรสหวานเนี่ยน้ำเย็นเนี่ยก็มีการเสียวฟันแป๊บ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 ระยะที่สองเนี่ยถึงขั้นลงรากฟันละปวด นะครับต้องถอนทิ้ง นี่ ฟันผุจริงๆถ้าเริ่มรักษาเร็วดูแลเร็วมันก็รักษาหายรักษาทัน นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับแปรงฟันทุกทุก หลังอาหารสามเวลา ยิ่งดีอย่างน้อยทำไม่ได้ก็ สองครั้งต่อหนึ่งวัน นะครับเช้าก่อนนอน ก่อนนอนนี่ต้องแปรงสำคัญมากเพราะอาหารที่เรากินมาทั้งวัน มันจะสะสมอยู่ในปาก นะครับ เช้าไม่ได้แปรงลืมแปรงก็ยังพอทนนะครับแต่นอนเนี่ยกลางคืนเนี่ยเชื้อโรคมันจะทำงาน ในขณะที่เราไม่ได้กินอะไรเลยปากเราอยู่เฉยๆเราหลับเชื้อโรคทำงานแบคทีเรียทำงาน กลางวันเรายังมีการดื่มน้ำหรือดื่ม กินอาหารที่มีรสร้อนๆล้างปากล้างคอลงไปบ้าง นะครับ ฝากไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ